ไปสัตว์
เราวิ่งเร็ววิ่งเร็วเลย
ผมวิ่งเจอไอ้นี่บาดเข้ามา
ผมจะมาชนพี่นั่นเป็นที่ล้ม เออจะจะ
เนี่ยไง อืมพวกนี้อันตราย
คมพี่โคตรคมเลย
เปิดสุดแล้วเปิดได้อีก
เปิดได้อีก ดันได้อยู่พี่พี่ได้หน่อยอ่ะ เออโอเคโอเค
เออเดี๋ยวมันบาดมือ
กลัวมันบ้านะฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยพี่
<laughs> ใช่ครับพี่ โอ้ไม่มีใครเอาเอาหมวกเลยหมวกอยู่ข้างหน้าเลยเด่นๆเลย
มีเชื่อดิ นี่
เนาะพี่
เชื่อดิ มีหมายแล้ว
เด่นซะขนาดนั้น
<laughs> วางล่อจัดอะพี่
ไม่มีใครหยิบพี่หยิบเอง
ครับจะว่าไม่พี่พี่ไม่ทันอะถ้าพี่ตัดไปกลางพี่โดนชนแน่
เออก็นั่นน่ะดิ
อุ๊ยปุ๊บ โทษครับ โทษทีนะทุกคนไม่ได้พูดเลยเพราะว่าแบบผมจะมาเอาเสื้อครับรอบเนี้ย โอ้ยไหนวะ หาไม่เจอพี่เยอะจัดของอ่ะ อึ๊บอึ๊บ โหยูนิโคทั้งราวเลยครับทุกคนเอ้ย ยากว่ะ แล้วไปไหน นี่ครับพี่ปืน ฝืนธรรมชาติ ลายยังสวยอ่ะ ลายดีโอพาดครับ เอ้าโทษทีทุกคนนี่ที่พี่ปืนได้ลายดีโอพาดอ๋ออีฟแซง ตัววินเทจนะครับ แล้วลายดีเลย อืมยังสวย ลองดูปึ๊บ ได้แล้วเนี่ย ได้อีกเนี่ยอ๋อได้กุชชี่ด้วย
อันนี้เขา
มันอยู่ในตะกร้าไม่ได้ใช้
อืม
อ่าถ้ามันอยู่ในตะกร้ามันก็จะเป็นของที่เอามาจากเป็นร้าน
ได้เสื้ออะไรเนี่ยพี่
อ่าใช่
เฮ้ยลายมันจะมาเหรอ อย่าเสียทรงเหรอยืนก่อนไง
ลูกไม่ได้
โอ้โหพี่วีคิดตังค์แล้วเหรอ พี่วีคิดตังค์แล้วเหรอพี่
ตะกร้ายังว่างเลยวันนี้เจมูไปคิดตังค์แล้ว
พี่กีมันมีอะไรบ้างอะตรงนั้นอะตรงซ้ายอะ
ไม่มีเลยไม่มี
ไม่รู้ไม่เห็นเลยเลยอืมยังไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกันพี่
ได้แล้ว พี่พี่ได้แล้ว
คือกระเป๋าจะไม่เห็นในรูปเลยวันเนี้ยรอบเนี้ย
คัดค่าก่อนดีกว่าวะ
โอ้ยพันห้า โหเท่าไหร่วะอ่ะร้อยโอเค ปึ๊บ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  ทันไหมครับของน้อย ไม่มีของเลย ตายจบ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดไม่มีในกล่องเลยเหรอ อืม อืมฮึ โอ้โหเลงใหญ่เลย
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
กล่องเปล่า
กล่องปะ แชมป์ไปไหนแล้วนี่ เป็นไงแชมป์
หยิบมาได้
ได้ปะแล้วคุณจ้วงอะไรมาก่อน สีเห็น
อะไรไม่รู้คิดว่ามาริเมโก้
อ๋อเหรอสีดำเหรอ
ไม่ใช่ ถ้าเป็นงานในนี้ว่ะ ทำไม่นะ
อืม แต่อันเนี้ย เออว่าแชมป์เป็นงานใหม่แต่ได้ขายได้ขายได้ สวยอยู่นะครับ เฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ยอะไรเอาได้ไงนะ
ไม่ใช่พี่มันมันไม่เก่าใหม่
เนี่ย
reprint เหรอ
รีเนี่ย
อ๋อ reprint
reverse print in Germany
โอ้
แต่ก็ยังงานเดิมอยู่ใช่ไหม
แต่ก็สวยอืม ไม่รู้อะ
ถือว่าเดิมไหม
เดี๋ยวต้อง search ดูก่อน
ขอขอถ่ายหน่อยพี่
search ดูราคา
นี่นะครับทุกคน แอนดี้วอร์ฮอลนะครับ โอ้แต่มันใหญ่จริงเหรอพี่เต้
ต้องไปดูไซส์
แล้วลายได้จริงอะ ลายโคตรสวย
search ดู
อืม ดีดี
อ๋อ
แต่ถ้า reprint ก็ได้ราคาอยู่มั้งพี่เต้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะนิดหน่อยเดี๋ยวต้องดูในตัว
อืม
reprint
อันนี้ก็สวยนะ
ครับ เป็นแบบฟุต
เออ
feel ป้ายฟุตป่ะ
ติดคาเฟ่ได้
<laughs> ติดร้านแชมป์ได้อยู่อโรฮาอยู่
แต่ส่งยากกว่าจะ
เออใช่มันมันแพ็คลำบากอะ
อืม
พวกนี้มันต้องตัดกล่องอะ
ตายดี
ไม่มีอะไรเลยป่ะ เนาะ
อืม
โคตรเซ็งเลยนึกว่ามันจะมีอะไร
แต่แนวแต่แนวก็เอาไว้ขายได้
ขายได้แถมตอนแนวมันแพงมั้ยล่ะแชมป์ดูราคายัง โอ้แล้วก็บ้าซื้อไปเถอะ วันนี้ครับทุกคน อูย่าเขาเปิดสิบเอ็ดโมงโอ้โห อีกหกนาทีนะครับ แล้วโคตรร้อน ร้อนมากทุกคนเอ้ย แล้วของรอบนี้เยอะนะครับกระเป๋าแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าจะได้ไหมมันจะร้อนมาก โอ้ จะล้มจะล้ม เฮ้ย อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ มีอะไรมั่ง อ่ะเฟนดี้พี่ต้น มีอะไรมั่งวันนี้ ครับเพื่อนพี่ครับสวัสดีครับพี่กวาง เฮ้ย ลองรื้อกระเป๋าเล็กก่อนนะทุกคน ชอบกระเป๋าเล็กๆนะครับ ได้ไหมมัน นี่พี่ต้นหยิบมาให้แล้ว
ครับ ทำไปยังอ่ะ
กระเป๋าเยอะว่ะ
ทำไปยังอ่ะ
ฮะ
ทำอ่ะ
ไม่เห็น
ทำมันอยู่ที่ผมเนี่ย
เออ
<laughs> ใช่เหรอ
เออ นี่แหละ
ไม่รู้อ่ะใช่ไหม
จี๊บ
จี๊บเหรอ
เออ แหบ
เออใช่ว่ะ
มันแตก
แลกมุมมา
อืม
ดูดิว่าเหลืออะไรมั่งนะครับทุกคน
แอร์เมส
ใช่เปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ แบรนด์อะไรไม่รู้อะลอนดอน
จะส่งแอร์เมสเลย
สวัสดีครับพี่แคท
พี่แคทว่าดี
โอ้โห
พี่แคทยังมาอ่ะสิบเอ็ดโมงอ่ะ
พี่แคทมาเงียบจัด
ไปเข้าคลินิกก่อนแล้วก็มา
อ๋อโห
แต่งหน้ามาเลยนะเออ
แต่งเต็ม
สำอางเยิ้มเลยนะ
สิบเอ็ดโมง
ใช่ร้อน
พี่โคตรร้อนจะบอกเลย
ผมยืนกันห้านาทีครับจะไม่อะพี่
แต่ไม่อ่ะ ก็คือชาร์จแบตเต็มอ่ะพี่ <laughs>
นี่เฟนดี้ไม่มีใครเอา
เออมาเฟนดี้ เออไม่มีใครเห็น
เออ
เอาดิ
ใช่เปล่า
แชมป์ก็ซื้อไปดิ
อืมไม่มีตอกอะไรเลย <laughs> เฟนเดอร์
<laughs> หล่อ
เฟนเดอร์ ไม่ใช่ละเงี้ย
หล่อแชมป์
ดูดิ
ลายมันดีนะ
เออ เฟนเดอร์
ไม่ใช่อ่ะเออไม่ใช่จริง รื้อดีๆทุกคนเพื่อเจอนะครับกระเป๋าเล็ก resale มันไม่เท่อะดิถ้าเป็น Oakley อะได้อยู่ Paul Smith
โคตรน่ารักเลยครับ
ขายได้ไม่เป็นตอนเล็กเจอ
อืม หนังมันดี เอาไปใส่เนาะ
ลาคอส
เออมันน่ารักนะ
เป็นแบบเกี่ยวเงิน
เออคิดคิดมันนี่เออ
เออใช่ใช่เอาไปดิแชมป์ กี่บาทราคาน่ารักเปล่าอ๋อมันเป็นรอย
แปดสิบบาท
นี่อะไรวะเนี่ยพอพอสมิธ
พอสมิธ มันก็มีอันนี้หน่อย
มาจะขอบเด้อใช่ นี่ฉันไม่ส่งดีอะเนี่ย
หนังหมาเปล่าเออว่ะ
ใช่ปะ หนังมันดี
เขาชอบเป็นหนังหมาไว้แบบเนี้ยแก
อ๋อเหรอหนัง เออแล้วจับแล้ว texture มันไม่ได้เหมือนทั่วไป
นี่ไง
เอเค เอ้ยแชมแม่งเฟี้ยวอ่ะ
เท่าไหร่
ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
แปดสิบบาท
เนี่ยเนี่ยหมาปะเนี่ย
อันนี้ก็มีสิทธิ์ ให้คุณเริ่มเข้าถึง
ครับ
เลเตอร์
<laughs>
บิวตี้อันนี้ไม่รู้ว่ะแก
ดีเซล เฮ้ยนี่ดีเซลอ่ะ ใช้แบบนี้ได้ป่ะ
ได้ได้ได้โหแปดสิบบาท
เพจสวยต่อได้สบาย เฮ้ยไม่มีอะไรจริงๆเดี๋ยวนี้หรือว่ามันไปหมดแล้ววะ อะไรอ่ะคุณได้อะไรอ่ะ คุณมานั่งซุ่มตรงเนี้ยอะไรอ่ะนะ
มันตายดิ
ก็พี่เอาอยู่แล้วพี่มีคนซ่อม ผมรู้พี่มีคนซ่อม
ตอนแรกนึกว่างานเยอรมันที่ไหนได้
คือ
งานญี่ปุ่น
งานญี่ปุ่นก็โกดังญี่ปุ่นพี่กี โอ้โห ของอะไรพี่
อาชิอะไรใช่ไหมอ่านมาอาชิ
อ๋อ
โอ้ขายลานก็ไม่มี
อูของพี่ต้นพี่ต้นเดือดจัด ของพี่ต้นพี่ต้นเดือดจริง <laughs> เขามาคนเดียวแต่เขาวิ่งให้กับสิบคน
เอาให้หมดเลยนะห้ามเก็บนะ
เขาพี่ดูเขาเก็บดิเก็บได้ไงอ่ะ
ห้ามเก็บนะเอาให้หมดเลยนะ
เก็บทั้งราวอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่แล้วแล้วคือเขาต้องรวบไงพี่นึกออกปะ โหดจัดพี่ต้นเลย โอ้โหเก็บได้หมดจริงอ่ะเนี่ยพี่
แกล้งอีกนี่แกล้ง
<laughs>
รู้ปะคิดว่ารู้ปะ
รู้
ขอนับตัวไว้ปะ
ขอนับตัวพี่ วันนี้บรรยากาศนะทุกคนทำไมอาจจะไม่ได้ถ่ายนานนะไกลๆหน่อยคนเยอะมากสิบเอ็ดโมงทุกคนดูดิ คนโคตรเยอะอะ ยอมยอมรอบนี้ สามโกดังจบไปนะครับทุกคนไม่ได้ของเลยนะครับก็ และในเมื่อประเทศไทยมันแคบไปอะครับเราก็ต้องไปเจอกันที่ Osaka นะครับทุกคนไว้เจอกัน ใน อี พี ต่อไปนะครับทุกคนไปดูกันว่าเราจะได้ของไหมตอนนี้ผมก็บินประมาณ เกือบตีหนึ่งครับทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่าของพอไปถึง Osaka แล้วแบบมันจะซื้อได้ไหมนะครับทุกคนเพราะว่ายังไงราคาที่ไทยมันก็ค่อนข้างถูกกว่าแต่ผมจะเอาอันที่เอาได้นะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนในคลิปต่อไปด้วยครับมีกลุ่มสามารถ สแกนเข้าได้เลยนะครับแล้วก็มี Instagram นะครับทุกคน สามารถ follow กันได้นะครับไว้เจอกัน Osaka นะครับทุกคนบ๊ายบาย